สวัสดีครับ พบกับสวนเกษตรครูนิคมชมสวนเอเดนนะครับ วันนี้ผมจะพา มาดูต้นไม้ที่ปลูกไว้ในสวน ข้างบ้านนะครับ ที่ปลูกเอาไว้หลากหลายชนิดนะครับ ผมก็จะให้ดูเป็นโซนๆไปนะครับ นี่คือโซนของมอนสเตอร่านะครับ มอนสเตอร่า ใจแอนหรือมอนสเตอร่ายักษ์นะครับ แล้วก็ อัลโบนะครับตรงนี้อัลโบแล้วก็มีเงินไหลมานะครับเงินไหลมาด่างขาวนะครับ ก็มีฝรั่งด่างนะครับฝรั่งด่าง อันนี้ก็โซนไปนะครับ มีเสน่ห์จันทร์ นะครับ มีงูจงอางนะครับ มีเสน่ห์จันทร์เขียวจันทร์หอม ครับจันทร์แดง ครับจันทร์เขียวนะครับ เสน่ห์จันทร์ดำโบราณนะครับ นี่ก็เป็นเงินไหลมานะครับรัศมี มีต้น ไม้ยืนต้นด้วยนะครับ หนามเลียบนะครับ แล้วก็มีต้น ลิ้นมังกรนะครับ ต้นวาสนาเนาะ แล้วก็ต้นตระกูล เลื้อยทั้งหลายนะครับซิงโกเนียมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอีพิด่าง เหลืองด่างขาว นะครับใบเลื่อยนะครับ ทีคิงนะครับ มีออมชมพู มีใบเลื่อย มีเบอร์เบิลมาร์กนะครับ มีด่างเหลืองนะครับ มีเรื่อยๆมีตูนนะครับ มี พับพึ่งด่างนะครับ แล้วก็ไล่ออกมาเป็นตระกูลโคโลคาเซียนะครับ เยอะเลยครับ เป็นแนนซี่ นะครับ เป็นโชค 9 ชั้นนะครับ มีคอฟฟี่คัพ นะครับ มีมะนาวยักษ์ด้วยนะครับ กล้วยด่างฟลอริดานะครับ อันนี้เป็น บอลกระดาษด่างนะครับ นี่ก็เป็น มิลกี้เวย์นะครับ แนนซี่ มิดไนท์ นะครับ ไวลาวา โมชิโต้ นะครับแบล็คโครอลนะครับ เลมอนลาม นะครับเลมอนลามนะครับ นี่ก็เป็น อากาฟาโลนะครับ นี่นะครับ ในสวนที่ผมไว้ใหญ่ๆเลยนะครับ